ปกติแล้วก็เอาไว้ใช้สำหรับใส่ขนมไทย ใส่อาหารทอดกรอบต่างๆ ขั้นตอนแสนง่ายค่ะ เจ๊ปานจะเตรียมน้ำเปล่าน้ำสะอาดไว้ประมาณ 1 ลิตรนะคะ แล้วนำปูนแดงมาใส่ตวงในช้อนทานอาหาร 1 ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ ประมาณนี้เลยนะคะ ปูนแดงเจ๊ปานได้มาเป็นแบบหลอดแบบนี้ก็ใช้ง่ายหน่อยค่ะ แล้วนำปูนแดงที่ได้ใส่ลงไปในขวดเลยนะคะ ใช้ช้อนคนให้น้ำปูนแดงกับน้ำละลายให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ สีของน้ำก็จะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ สีสันสวยงามมากๆเลยค่ะ ละลายจนปูนแดงละลายในน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ หาฝาปิด หาจานปิด เพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นผงหรือแมลงตกลงไปในน้ำค่ะ วางทิ้งไว้ประมาณ 1 วันหรือ 12 ชั่วโมงนะคะ ผ่านมา 12 ชั่วโมงแล้วค่ะ ปูนแดงก็จะตกตะกอนอยู่ใต้น้ำแบบนี้เลยนะคะ แล้วน้ำก็จะเกิดฝ้าอยู่ข้างบนค่ะ ใช้